สถานการณ์ของพิษณุโลกเราเองเนี่ยก็ยังน่าเป็นห่วงแล้วก็ยังต้องเฝ้าติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
เพราะว่าล่าสุดนะคะพิษณุโลกเนี่ยก็พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นวันนี้นะคะ พบเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบหก ราย รวมแล้วจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้นะคะ มีผู้ป่วยทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหก รายด้วยกันค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ยังคงน่าเป็นห่วงค่ะ ล่าสุดอย่างที่บอกไปนะคะว่าพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบหก ราย ทำให้วันนี้นะคะมีผู้ป่วยสะสมถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก รายด้วยกันค่ะ ซึ่งคลัสเตอร์ใหญ่นะคะก็ยังอยู่โดยรอบของมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ หลังพบไทม์ไลน์นะคะเชื่อมโยงกับสถานบันเทิง ซึ่งเป็นจุดที่รถตรวจนิรภัยพระราชทานเคลื่อนที่ จากศูนย์ควบคุมโรคที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก ได้เข้าทำการตรวจกลุ่มเสี่ยงในมหาวิทยาลัย และชุมชนใกล้เคียงค่ะ
โดยการตรวจในครั้งนี้นะครับเป็นการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงสูงก็คือผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยคลัสเตอร์สถานบันเทิงทั้งในแล้วก็นอกเขตจังหวัดพิษณุโลกครับโดยเฉพาะที่มีประวัติเชื่อมโยงไทม์ไลน์กับสถานบันเทิงที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยมีเป้าหมายการตรวจในครั้งนี้กำหนดไว้ตั้งแต่ สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด เมษายนนะครับในการตรวจกลุ่มเสี่ยงวันละ หกร้อย คนครับโดยได้ขอให้ผู้ที่เข้ามาตรวจเนี่ยเตรียมประวัติไทม์ไลน์ย้อนหลัง สิบสี่ วันด้วยกันนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการให้บริการ ทั้งนี้ก็ขอความร่วมมือครับผู้ที่ไปเที่ยวผับสถานบันเทิงหากรู้ไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อที่เชื่อมโยงกับตัวท่านเองนะครับก็ขอให้รีบไปตรวจหาเชื้อแล้วก็กักตัวเองเพื่อไม่ให้เชื้อแพร่ไปยังผู้อื่นตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามีหลายคนที่พอเช็คไทม์ไลน์แล้วเอ๊ะเราก็ไปสถานบันเทิงในวันที่มีผู้ติดเชื้อมาเที่ยววันนั้นเหมือนกันแต่ยังใช้ชีวิตปกติ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้น่าเป็นห่วง
ใช่แล้วค่ะ